สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าใส Channel นะครับ และก็วันนี้เรามาพบกับเกม Path of Titan และก็วันนี้ผมจะมาเล่นเป็น Tyrannosaurus นะครับ แต่ที่เปลี่ยนไปกว่านั้นก็คือวันนี้ผมจะมาเล่นเป็นสายพันธุ์เล็กเลยนะ หรือเรียกสั้นๆว่า T-Rex นะครับ ไม่ใช่สายพันธุ์บาทาเหมือนเดิมนะ และก็สำหรับ T-Rex เนี่ยผมก็ได้ทำคลิปของมันมาแล้ว สาม คลิปต่อกันเลยนะครับ ถ้าหากใครยังไม่เคยดูนะ ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาชมใหม่นะครับในช่องนี้ โอเค วันนี้ผมจะมามาซุ่มล่านะครับ ไม่ได้มาเดินเดินตามหาเหยื่อเหมือนแต่ก่อนนะ เพราะว่าที่ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดเกิดของพวกไดโนเสาร์ตัวอื่นนะ ผมรู้สึกว่ามันจะมีตัวอื่นผ่านเยอะมากนะครับ แล้วก็มีเสียงคอยาวอยู่บนหน้าผาข้างบนหัวเราด้วยนะครับ มันลงมาไม่ได้นะ คือเวลาเกิดเนี่ยทางลงเนี่ยหายากมากเลย ตอนที่ผมยังเป็นตัวเด็กผมกระโดดลงมาเลยนะ มันไม่ตายนะครับ ผมก็เลยมานอนฟาร์มที่อยู่ที่ตรงเมื่อครู่นี้เนี่ยมาพักหนึ่งจนโตเลยนะ โอเค ตรงนี้นะครับเป็นที่ที่ผมเห็นตัวอื่นผ่านบ่อยมาก และก็ล่าสุดเนี่ยผมเจอลูกกีก้านะครับ โดนสไปโนขบ สไปโนตัวโตเต็มวัยเลย เพราะงั้นตอนนี้เราโตเต็มวัยแล้วผมก็กะว่าจะเพ่งเป้าหมายใส่สไปโนดูนะ เพราะผมกะว่าจะอยากจะทำคอนเทนต์ T-Rex ปะทะสไปโนมานานละ แต่ก็หาตัวสไปโนไม่เจอสักทีนะครับ โอ้ยมันติดอะไรวะเนี่ย ทำไมมันเดินถอยหลังไม่ได้ มาดูว่าวันนี้เราจะได้ปะทะกับสไปโนหรือเปล่า สไปโนเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ และก็ในการปะทะไม่รู้ว่าเราจะชนะมันได้ไหมนะเดี๋ยวผมจะซุ่มอยู่ตรงนี้เลยนะ แล้วก็คิดว่าจะเดินวนไปวนมาอยู่แถวนี้นะครับ มาดูว่าจะมีตัวผ่านหรือเปล่านะ ตรงนั้นมีคอยาวด้วยนะครับ เป็นอาร์เจนติโนซอรัส เรามาคนเดียวเราไม่น่าจะไหวนะสำหรับการล่าอาร์เจน และก็ผมก็เคยล่ามาแล้วนะ ในคลิปของการเล่นของกีก้านะครับ ตอนนั้นเราก็สามารถโค่นมันได้ทั้งสองตัวเลยทีเดียว แต่ว่าเรามีกีก้าเป็นฝูงเลยนะ <laughs> ตอนนั้นเนี่ยวันนี้ผมจะขอละเว้นเจ้าคอยาวไปก่อนดีกว่านะ เพราะว่าผมยังไม่อยากจะสู้แบบว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันมีตัวเยอะมาก ตัวผ่านเยอะมากนะ เผื่อเราไปปะทะกับมันเนี่ยเราเจ็บหนักเสียหายหนักเรามาพักเนี่ยเผื่อมีตัวมาซ้ำเติมเรานะครับ แล้วก็เรื่องการใส่ skill เนี่ยทุกคนก็คงจะรู้หมดแล้วเนาะสำหรับเจ้า Tyrannosaurus Rex เนี่ย เพราะว่าผมเคยใส่ skill ให้ดูกันหมดเลยนะ และที่มันเปลี่ยนขึ้นมาใหม่นะครับก็คือ T-Rex มีท่าขากลับ และก็มีผิวหนังเพิ่มการป้องกันด้วยนะครับ และเวลาฟาดหางเนี่ยก็จะไม่เสีย stamina เหมือนเดิมนะแต่ก่อนเนี่ยเสียนะครับ มารอดูว่าเป้าหมายของเรามันจะขึ้นมาจากน้ำไหม เพราะว่าเมื่อครู่นี้มันอาละวาดอยู่ตรงนี้บ่อยมากนะครับสไปโนตัวนั้น ไม่ว่าตัวไหนเดินผ่านมาเนี่ยมันไล่ขบหมดเลย แต่ตอนนั้นผมยังเป็นตัวเด็กนะผมก็เลยไม่กล้าที่จะเข้าไปยุ่งนะครับ เหมือนจะมีอยู่ท่าไปป่วนเจ้าคอยาวหรือเปล่าไม่รู้นะ เมื่อกี้เหมือนมีเสียงนะครับ ถ้าโดนกระทืบเข้าไปเนี่ยทีเดียวน่าจะตุยเลยนะ ผมว่าสำหรับยูท่านะครับ และก็คอยาวตัวนี้เนี่ยมันฟาดหางโคตรแรงเลยนะ เราโดนฟาดไปทีเดียวเนี่ยเลือดเกือบหายเกือบครึ่งเลย เดี๋ยวผมจะลองเดินมาดูนะครับ เผื่อเจอสไปโนซอรัส เมื่อครู่นี้เนี่ยมันเดินวนอยู่แถวนี้เลยนะ ตรงนี้เนี่ยไม่มีมันไม่มีทางที่จะวิ่งกลับลงน้ำได้นะครับ คือไม่ใช่ไม่ใช่สิ มันไม่มีทางที่จะกลับลงน้ำได้ทันนะ ถ้าเรามุ่งเป้าหมายมาใส่มัน น่าเสียดายมากเลย พอเราโตเต็มวัยเนี่ยมันกลับหายไป น่าจะลงน้ำไปนะพื้นที่ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เหมาะสำหรับการที่จะมาซุ่มล่ามากเลย และก็ที่สำคัญมันเป็นจุดเกิดของไดโนเสาร์ทุกตัวด้วยนะ จุดเกิดเหมือนผมจะเห็นอยู่ประมาณ ถ้าที่ผมเล่นมานะ สองจุดนะครับ ก็คือข้างบนหัวเป็นแหล่งน้ำที่ผมเล่นทาโบซอรัสนะครับ และก็พื้นที่แห่งนี้ จะมีอยู่สองจุดนะครับที่ผมเห็นมานะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีจุดอื่นอีกเยอะไหม เดี๋ยวผมจะลองเดินลงไปกินน้ำดูนะ ไม่รู้ว่าเราจะโดนไหม เพราะว่าในแอ่งน้ำเนี่ยผมเห็นไดโนซูคัสถึงสองตัวเลยนะครับ เป็นจระเข้นะ จระเข้ตัวมอส หรือน่าจะมีเยอะกว่านั้นก็ได้ มันเป็นแหล่งน้ำที่ใหญ่มาก เราต้องคอยระวังด้วยนะ พวกไดโนซูคัสเนี่ยมันกัดเราขาหักได้ด้วยนะครับ คือเวลาโดนมันกัดเนี่ยเราต้องสู้อย่างเดียว หนีก็ไม่ได้ แต่ถ้าตัวตัวเนี่ยยังไงเราก็ชนะ แต่ว่าผมกลัวที่มันจะลุมนะครับ อ่ะ เหมือนเราใกล้จะอิ่มละ เดี๋ยวเราจะขึ้นมาซุ่มต่อนะ ถ้าเรากินน้ำจนอิ่ม ในน้ำเนี่ยน่าจะมีปลาเยอะนะครับ คือ บางทีทุกคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมพวกไดโนซูคัสหรือสไปโนสามารถอาศัยอยู่แอ่งน้ำนี้ได้ ในน้ำน่าจะมีปลาแล้วก็มันสามารถกินหอยได้ด้วยนะครับ เจ้าพวกนี้ ถ้าปลาหมดเนี่ยมันก็น่าจะกินกันเองนะ ผมว่า เดี๋ยวผมซุ่มดูนะครับ ทุกคนเห็นนู่นไหม อยู่ฝั่งตรงข้ามนะ มีสไปโนตัวหนึ่งนะครับ กำลังเดินลงมาในน้ำ น่าจะมาใหม่หรือเปล่า เพราะว่านี่เป็นสายพันธุ์ สายพันธุ์ defense ซะด้วย เป็นสายพันธุ์ที่น่าจะโค่นยากน่าดู ตัวที่ผมเห็นเนี่ยมันเป็นสายพันธุ์ balance นะครับ แต่ว่าไอ้ตัวที่มาใหม่เนี่ยมันเป็น defense ผมจะมาดูนะว่ามันจะมาขึ้นฝั่งทางนี้ไหม ถ้ามาเนี่ยผมก็จะเปิดก่อนเลย เขาบอกว่าเปิดก่อนได้เปรียบ แต่ว่าถ้าพลาดนิดเดียวเนี่ยก็คือเราก็จะเสียเปรียบนะครับ เดี๋ยวผมจะลองซุ่มดูตรงนี้นะ มาดูว่ามันจะข้ามฝั่งมาไหม จะรอดูแบบเงียบๆนะครับ จะไม่เดินให้เสียงเลยนะ แต่ว่าถ้าเดินไปเนี่ยมันก็ไม่น่าจะได้ยินเสียงนะครับ เพราะว่ามันอยู่ฝั่งตรงข้ามนะ ตอนนี้เหมือนจะไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับ เจ้าตัวก็ยังอยู่ที่เดิมเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมเดินไปดีกว่า เอ๊ะ นั่นมันจระเข้นอนอยู่หรือเปล่าเนี่ย ผมก็ไม่เห็นมันแล้วนะ ว่ามันไปไหน เพราะว่ามันลงน้ำไปเมื่อครู่นี้ เหมือนจะมีสองตัวด้วยนะครับ สองหนึ่งไม่ถือว่าลุมใช่ไหม เขาว่า <laughs> แต่ว่าถ้าหากเราเจอสไปโนสองหนึ่งเนี่ย ผมว่าไม่น่าไหวนะ เพราะว่าสไปโนมันค่อนข้างที่จะถึกมากเลย ยิ่งเป็นสาย defense เนี่ย แต่ถ้ามาตัวเดียวเนี่ย ขึ้นฝั่งมาตัวเดียวเราก็จะพุ่งเข้าไปเลย เพราะว่าเราวิ่งเร็วกว่ามันนะครับ เราสามารถหนีอีกตัวได้ โอเค ถ้างั้นผมก็จะมาซุ่มล่าอยู่ที่เดิมนะครับ มาดูว่าจะมีตัวผ่านมาหรือเปล่านะ ในระหว่างนั้นผมก็ขออนุญาตตัดคลิปไปก่อนนะครับ และผมจะตัดคลิปมาอีกทีก็คือน่าจะมีตัวมานะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ โอเคครับ และในระหว่างนั้นผมก็เหมือนจะเห็นมีตัวผ่านมาด้วยนะครับ น่าจะเป็นกีกาหรือเปล่าไม่รู้นะ หรือว่าจะเป็นคาคาโลดอนนะ แต่ว่าตัวใหญ่มากนะ น่าจะโตเต็มวัยเลยก็ได้ เดี๋ยวผมจะเดินไปดูนะ นั่นไง เห็นไหม เป็นกีกานะครับ เหมือนจะเป็นสาย defense ซะด้วย งานหยาบเลยนะ นะ มันร้องขู่มาแล้วขู่กลับนะครับ มา คราวนี้เราจะไม่เปิด buff จะสู้แบบแฟร์ๆเลย จะไม่เปิด buff นะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มันพยายามที่จะเข้าหลังแล้ว นี่ กัดไปคำ กัดไม่โดน จะไปไหน มา กัดให้ขาหักอีก อุ้ย เฮ้ย โดนนะ แต่ว่าทำไมขามันไม่หักเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ย มันเข้าหลังเรา กัด กัด อุ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไอ้นี่มันเล่นเป็นนะ กัด กัด นี่ กัด เราก็เจ็บนะครับ เราจะตายไหมเนี่ย เราจะตายไหมเนี่ย โอ้ย นะ กัด กัดแรก กัดแรก มา กัดแรก เฮ้ย มัน มันถอยนะครับ มันถอย โอ้ย ผม ผมผิดจังหวะจนได้ เมื่อกี้ผมน่าจะวิ่งไล่ตามหลังมานะ แต่ผมกลับไปหันตัวนะครับ โดนกัดฟรีเลย นี่กัดให้ขาหักไปอีก แต่ทำไมมันไม่หักวะเนี่ย ท่านี้เนี่ยมันสุ่มให้หักนะครับ แต่ว่า นี่ผมกัดไปสองทีแล้วนะ แต่มันไม่หักโอ้ย ผมโดนกัดฟรี บ้าจริง ผมพลาดเยอะมาก พลาดเยอะมาก โอ้โห จะตายแล้ว ผมจะตาย โอ้โห ผม ผมน่าจะไปนะครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอเคครับ และตอนนี้ผมก็ได้กลับมาที่เดิมแล้วนะ และก็ครั้งนี้มาพร้อมกับทีมงานนะครับ เป็นกำลังเสริม นั่นก็คือน้องเฟรมนะ เฮ้ย ผมข้องใจมากเลยเมื่อเมื่อครู่นี้ <laughs> เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมเล่นมาแล้วสู้กีกาไม่ได้นะ ตั้งแต่ผมเล่นทีเล็กนะครับ ผมบอกตามตรงเลย นะ ข้างหน้าเนี่ยก็จะมีกีก้าเหมือนจะโตประมาณซับอดัล กำลังไล่ตามตัวอะไรไม่รู้ เดี๋ยวผมเดินมาดูนะ เอาจริงเมื่อครู่นี้ถ้าผมไม่ประมาทเกินไปผมก็น่าจะชนะนะ ถ้าผมเปิดบัฟนะครับ ผมกะว่าจะทำเท่ไง ก็เลยไม่เปิดบัฟ แต่ว่าถ้าผมไม่พลาดนะครับ ผมก็ไม่แพ้เหมือนเดิมนะ แต่ผมพลาดนะครับ พลาดให้มันกัดฟรีเยอะมาก แต่ก็ช่างมันนะ เป็นสเตโกเด็กนะครับ ตัวนี้ ลูกกีก้าตัวนั้นไล่มานะ กีก้าโตประมาณซับอดัลนะครับ ใกล้จะโตพอสมควรเลย จะกินอิ่มไหมเนี่ย ถ้าเรากัดไปเนี่ย เดี๋ยวลองพิมพ์ถามน้องไปก่อนนะ กินนี่จะอิ่มไหม เพราะว่ามันตัวเล็กมากเลย ไม่รู้เราจะกินได้สักกี่คำ <laughs> สเตโกตัวนี้ แถมมันนั่งให้เราดูด้วยนะครับ มันไว้ใจเรามากเลย แต่ว่า สุภาษิตเขาบอกไว้นะครับ ไม่มีสัตว์ร้ายตัวไหนที่จะไว้ใจได้นะ ผมบอกตามตรง นะ เดี๋ยว โอเค ถ้างั้น ผมจะให้น้องกัดกินเลยนะ มันตัวเล็กเกินไปนะครับ ผมก็เลยไม่คิดจะทำร้ายมัน สงสารมัน แต่ว่าน้องอยากกิน อ่ะ กัดไปเลย เออ งานนี้ผมจะไม่ช่วย เรียบร้อย โดนกัดขาหักไปคำหนึ่ง แล้วก็กัดอีกคำหนึ่ง ตุยเลย นะ เดี๋ยวขอกินด้วย เราไม่ได้ เราไม่ใช่ผู้ล่านะครับ แต่ว่าเราเป็นผู้ที่มากิน แต่ถ้าเจอพวกตัวใหญ่พอสมควรเนี่ย ผมก็กะว่าจะเล่นงานเลย มาสองคนขนาดนี้ ผมเล่นเกมนี้มาเนี่ยผมเล่นทีเล็กมานะครับ ตั้งแต่สมัยที่ผมมีเวลาเล่นมากๆนะผมไล่กัดทุกตัวเลยนะไล่กัดแบบว่า ผมเล่นในเซิร์ฟที่ไม่มีกฎเนี่ย กัดตัวไหนก็คือชนะหมดเลย แต่ว่าไม่ใช่คอยาวนะ แต่ว่ามาครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะที่ผมมาเจอ กีก้าตัวตัวเนี่ยผมแพ้ <laughs> เพราะว่าผมพลาดนะครับและก็ผมประมาทด้วยแหละ ตรงนี้ เมื่อกี้มันมีเสียงลูกกีก้าเหมือนมันขาหักแล้วก็เหมือนโดนอะไรสักอย่าง น่าจะเป็นไดโนซูคัสตัวนี้หรือเปล่าที่เล่นงานมัน ไม่รู้ว่าลูกกีก้าตัวนั้นไปไหนนะครับ แต่ว่ามาตรงนี้มีไดโนซูคัสเดี๋ยวเราจะลอง รอซื้อเจ้าไดโนซูคัสดู เดินมากะว่าจะมา มาใกล้ๆใกล้ชิดบ้างนะครับแต่ว่าเราจะไม่ร้องเสียงเป็นมิตรนะ เราจะทำ ตามกฎผู้เล่นนะครับ เราจะไม่หลอกล่อเขา ถ้าจะกัดเราก็จะกัดเลยนะ และก็ตั้งแต่ผมเล่นเล่นทีเล็กมานะครับตัวที่ผมยังไม่เคยสู้ด้วยก็คือสไปโนซอรัสนะครับ ตัวนี้ตัวเดียวเลย ไม่สิมีคอยาวอีกตัวนะ สองตัวนี้ผมไม่เคยสู้ด้วยนอกนั้นผมเคยสู้มาหมดแล้ว เดี๋ยวเดิน ทำท่าที่จะเดินมาดื่มน้ำก่อนนะ อ๋อ ลูกกีก้าตัวนั้นเรียบร้อย ไดโนซูคัสตัวนี้งับไปเรียบร้อยจริงๆด้วย มันกำลังกินเนื้อเพลินเลย เดี๋ยวเราจะล่อซื้อเจ้าไดโนซูคัสตัวนี้นะครับ นะเดี๋ยวเราจะลองเดินไปนะ ทำท่าทีที่จะเดินไปดูศพลูกกีกานะครับ แล้วก็เราจะกัดให้มันขาหักไปเลย เหมือนมันจะรู้นะ ลงน้ำไปละ จะขึ้นมากัดเราไหมเนี่ย ไปนู่นละ กะว่าจะล่อซื้อสักหน่อย แต่ว่าไม่ได้ผลนะครับ โอเคช่างมัน พิมพ์บอกน้องไป กะว่าจะล่อเค หนีไปละ โอเค เห็นทีผมคงจะต้องไปซุ่มต่อนะครับมาดูว่าจะมีตัวมาไหม ถ้ามีตัวมาอีกเราก็จะหวานหมูเลยนะ ถ้าเป็นตัวใหญ่ๆหน่อยก็คงจะดี โอเคครับ เหมือนจะมีเสียงตัวผ่านมาแล้วนะครับ แล้วก็มีเสียงคอนคาเวเนเตอร์ด้วยนะครับ แล้วก็เหมือนจะมีตัวอะไรอยู่ข้างหน้าเราด้วย อ๋อ เป็นกีกาอีกแล้ว แต่ว่าเป็นกีกาประมาณถึง sub adult ไหมเนี่ย น่าจะถึงนะ หรือว่าเป็นแค่วัยรุ่นวะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ว่ามันใช่วัยรุ่นหรือว่า sub adult เนี่ย แต่ว่ามันโตพอสมควรนะ อะ น้องไล่กัดละ มา เดี๋ยวจะเอาให้ขาหักสักที กลับ ไม่โดน เฮ้ย มัน มันสู้นะ มันสู้ มันสู้ แต่ว่าผมจะไม่เข้าไปนะ ผมกลัวกัดโดนเพื่อน เฮ้ย น้องโดน <laughs> น้องโดนกัดตูด แต่ว่าเราจะไม่เข้าไปยุ่งนะ เพราะว่ากีกาตัวเล็กมาก อ่ะ เดี๋ยวกัดให้ขาหักบ้าง มา งับ นี่ เต็มเต็ม เดี๋ยวให้น้องกัดเลย นะ สู้เลยนะ จะไม่เข้าไปยุ่ง อ่า เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งปัญหานะครับ ก็คือเวลาเราล่าเหยื่อนะ ถ้าเรามีกันเป็นกลุ่ม เราก็ระวังกัดโดนเพื่อนด้วยนะครับ ตรงนี้มีคอนคาเวเนเตอร์นะครับ น่าจะเป็นในตัวนี้แหละร้องป่วน มันร้องอะไรนักหนาผมไม่รู้นะ แต่ว่ามันร้องป่วนมากเลย แต่ไม่คิดว่ามันจะเป็นตัวที่เล็กขนาดนี้ เดี๋ยวเรากินเนื้อกีก้าเลย เดี๋ยวเราจะแบ่งให้มันด้วยนะครับ เจ้าลูกคอนคาตัวนี้ น่าจะกินไม่อิ่มนะ ตัวเล็กขนาดนี้ แล้วก็ผมไม่น่าจะวิ่งไล่มันทัน นะ เดี๋ยวผมจะแบ่งเนื้อให้เจ้าคอนคาเด็ก มา มากินด้วยดิ ไม่ทำร้ายหรอก เอานี่ไป เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปนั่งอยู่ตรงที่เดิม อ่า มันเดินมากินแล้วนะครับ วิ่งมากินแล้ว ตัวเล็กมาก ดูเหมือนน่ารักนะ แต่ว่าเอาจริงเนี่ย ผมเห็นคอนคาเนี่ยเป็นตัวที่ป่วนคนอื่นเยอะมากนะครับ โอเค ในระหว่างนี้ผมก็ได้ซุ่มอยู่ตรงนี้นานมากนะครับ บางทีทุกคนอาจจะเห็นว่าผมซุ่มอยู่แป๊บเดียวนะ เพราะว่าผมตัดคลิปไปนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมนั่งมาเนี่ยไม่รู้กี่ชั่วโมงละ <laughs> กว่าจะมีตัวผ่านนะครับ รู้สึกว่า player เขาน่าจะไปกันหมดละ ถ้างั้นผมก็คงจะไม่มีอะไรต่อจากนี้แล้วนะครับ ผมก็คงจะต้องขออนุญาตจบคลิปลงเพียงเท่านี้เลยนะ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ ถ้าใครอยากสอบถามอะไรก็ถามเข้ามาได้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ